สวัสดีครับทุกคนครับที่ดูอยู่
สวัสดีค่ะ อุ้ยเขาดูบอลกันอยู่เปล่าเขารู้ไหมว่าเราจะไลฟ์
สัญญาณมีไหม ไลฟ์เฟซบุ๊กพี่ นี่พี่
เดี๋ยวเข้ามาด้วย
แฟนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนลิเวอร์พูลครับที่นี่นะครับ
ชิวๆครับ save โอเล่นะครับผม
เนี่ย
ไม่ save ไม่ save ฮะ
เอ้ย
ไม่ save ไม่ save ไปค่ะ
ไปครับ ไปแล้วไปแล้วไม่ save ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามMemoriam something
โคลอสเซียม
โคลิเซียมโคลิเซียม
Coliseum
ลอสแองเจลิส
โอเค
สวัสดีทุกคน
4-0 ครับ
4-0 ใช่ใช่ใช่ นี่แค่ครึ่งแรกนะ แฟนผีรู้สึกไงบ้างถามจริง ยับเลย
มึนไปเลยมั้ง
เรามาดูเขาจัดอีเวนท์ที่ LA นะครับ เป็นการดูบอลที่เช้ามาก 8:30นะพี่นะ
แล้วตอนแรกนะคะ อากาศเย็นมาก พอเริ่มยิงไปเท่านั้นแหละร้อนใช่ไหม
กูถอดเสื้อกูยังร้อนเลยตอนนี้
ร้อนมากค่ะทุกคน
3,000 กว่าคนนะครับที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ อ้าว ใครอยากให้โอเล่ออกกดหนึ่ง กดหนึ่งมา เอ้ยไปเลยดีกว่า
ไป
ขอบคุณลิเวอร์พูลมากนะครับ ที่ทำให้โอเล่ไปสักที
อ่าฮะ
ขอบคุณหงมากนะครับ เป็นบุญคุณกับเรามากเลย ยับเลยครับ ยับเลย
ยับมากจริงๆสวัสดีครับ
5,000 คนที่ดูอยู่ สวัสดีครับ
4-0 เองครับ <laughs> มันเศร้าเนาะ
โอ้ย
บอลยังมีอีกครึ่งยังโดนได้อีกเยอะ
อุ้ย
เอาสัก8อะ
เฮ้ย นี่
แฟนลิเวอร์พูลว่าเท่าไหร่
บอกว่าเท่าไหร่อะให้เท่าไหร่
บอลยังมีอีกครึ่งโดนได้อีกเยอะอีกสัก
นี่
สองเม็ดแล้วกันเบาๆครึ่งโหลไป
60 80ไป
ไม่
80
โอ้ยจะได้ออกแน่ๆใช่ไหม
แต่ที่รู้สึกเสียใจที่สุดนะครึ่งแรกนะจะไม่ได้แบบว่าเสียใจมากนะก็คือพี่โดหลุด
พี่โดหลุดไอ้พูดจริงพี่โดหลุดจริงไม่ได้นะสำหรับก้อยว่าการเป็นนักบอลที่มืออาชีพและโตขนาดนี้การทำสิ่งนี้มันไม่ได้นะ
เพราะว่า มันหลุดมันร้อนได้พี่นะคนมันร้อนนะ แต่แบบ
แต่มันไม่ควรมันโตแล้ว
แล้วเป็นพี่ใหญ่ด้วยไง
พี่โดด้วยไง
โตแล้วแล้วคนที่เข้ามาห้ามคือใคร
คนมาห้ามคือบูโน่ น้อง
I love Bruno
ซึ่งเป็นน้อง
เรียบร้อยเลย
แต่พี่โดหลุด
I love Bruno แต่มันไม่ได้เสียผู้ใหญ่
เสีย หัวเสีย
เนาะหัวเสีย
เสียผู้ใหญ่เสียผู้ใหญ่ไม่ควรนะคะ
กระจอก10,000 คนครับอ้าว10,000 คนใครอยากให้โซชาออกกดหนึ่ง sorry sorry
I'm sorry I'm sorry
sorry sorry sorry sorry
โซชา เอาโซชาเอา
sorry I want โซชา out sorry โอเล่ out โอเล่ out ให้
Ole out Ole
sorry sorry
โอเคโอเคโอเค
โอเค 14,000 คน 80 ไปเลย
ทุกคน มันเศร้าเราสงสารคนตั้งใจ
พี่มาดูบอลด้วยกันพี่มาเรามาดูบอลกันนะครับนี่
ถ้าเธอเปลี่ยนคนหนึ่งออกก่อนเลยเปลี่ยนใคร
เปียโตชา
เออก็จริง
คือเราอะยอมรับนะว่า แมนยูกากและลิเวอร์พูลเก่ง
ลิเวอร์พูลเก่งจริง
เก่งมาก
ความเป็นทีมลิเวอร์พูลเก่งมาก
อันนี้ไม่เถียง
การส่งบอลของลิเวอร์พูลพลาด
เย้ โอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรวันนี้วันของพวกมึง ไม่เป็นไรวันพวกมึงเดินมาบอกกู
โอ้ยวันนี้คนดูเยอะมากแบบ
ว่าแฟนซาร่า
เกือบ 20,000 คน
20,000 คนแชร์ไป
I mean hello hi everyone we are here at the
เอาให้เละที่สุด
Los Angeles
เอาให้เละที่สุดไหนๆก็แพ้แล้วเอาให้เละที่สุด มาเอาให้เละที่สุดไปเลย
ตอนนี้
นะ
4-0หรอมันเป็นไปได้ไงวะ
ตอนนี้ 4-0 เป็นเขาเรียกว่ารูปเกมที่เหี้ยที่สุด เท่าที่ผมเคยดูมา
แล้วทำไมแม่งอยู่ข้างหน้าคนเดียวมันเป็นอะไร
ที่เรามาตอนแรกนะแฟนแมนยูเยอะกว่านะ
ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วบ้าง
ตอนเนี้ย เหลือแต่แฟนลิเวอร์พูลที่อเมริกา
เจ๊งมันหัว
แล้วก็ยังเดินมาบอกกูว่าซาร่า เละเทะ
เละเทะ แต่ว่า
ไม่ใช่ครับ
ก็ต้องยอมลิเวอร์พูลเก่งจริง
เราชมด้วยใจจริงนะครับว่าลิเวอร์พูลเก่งนะครับ
อันนี้พูดจริงเก่งจริงเก่งจริง
อันนี้ผมชมด้วยใจจริงนะครับเท่าที่ผมดูบอลมานะครับผมยอมรับนะครับ
คือเอางี้
ยุคนี้แมนยูสู้ไม่ได้ครับ
พูดตรงคือความเป็นทีมของแมนยูต่ำ กว่าตัวเล่นอาจจะเก่ง
ถูกต้องกากครับไม่มีอะไรปนถูกต้องครับแมนยูกาก และลิเวอร์พูลเก่ง แฟนแมนยูว่าไง อยากให้ยิงคืนไหมครึ่งหลังหรือว่าไหนๆก็เหี้ยแล้วเหี้ยสุด
เอาไปเลยจัดไปเลย เอายังไงก็ได้ สัก2 เม็ดไป2 เม็ดสัก6 เม็ดจะได้ช่วยโซชาออกไปจบจบเอาให้มันจบจบ
ต้องไปให้มันจบๆเดี๋ยวเราจะไล่กันจนถึงนี่นะครับ จนถึงมาครึ่งหลังนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ
30,000 คน 30,000 คน
โอ้ยคนดูเยอะมากฮัลโหล
คนดู 30,000 คน โอเล่เอา
no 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 เซมาแล้ว
ทำไมไม่มีแฟนแมนยูแล้ววะ
กลับบ้านแล้วแมนยูกลับบ้านแล้ว
ฮะ อะไรวะเนี่ย
เหลือแต่ลิเวอร์พูลจริงๆ
อย่างท้อเลย อย่าไปท้ออย่าไปท้อ
สนุกสนุกครับ3 แต้มรอโค้ชใหม่ครับ
มันก็
น่าเสียมากพี่นิกกี้อ่ะพูดจริง
ขอบคุณนะ ขอบคุณลิเวอร์พูลมากอันนี้คือแฟนแมนยูขอบคุณซาร่าด้วยใจจริงว่าถ้ามึงทำให้โอเล่ออกได้กูขอบคุณมาก ขอบคุณมากไม่เป็นไรซาร่ามึงจะยิงกี่ลูกเรื่องของมึงขอเร็วขอให้โอเล่ออกวันนี้อะ
ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วยาซีซี ยาซีซีกูขอร้องยาซีซี 80 70ขอให้เละเป็นขี้
แล้วก็
ขอให้
ฝรั่งที่นี่ทุกคนน่ารักมากเลยนะเขาทักทายพวกเราตลอดเลยนะ
โอเคครึ่งหลังนะ 35,000 คนขอบคุณมากนะครับ
แคปหน่อยแคปหน่อยทุกคนแคปหน่อย
มาแคปหน่อยแคปหน่อย